ผมมีตัวอย่างนะครับ Control Chart ด้านซ้ายทำให้เราเห็นถึงปัญหาครับว่า เอ๊ะมีตรงที่มันเกิดขึ้นในทางส่วนนี้ เราก็ต้องไปดูถึงสาเหตุ เวลาที่มันมีเกิดขึ้น และเมื่อเวลาที่มี out of control condition หรืออะไรที่มัน drift เข้าไป เราจะได้เห็นถึงปัญหาได้ เช่นอันนี้โอเคนะครับ อันนี้ cycle effect ก็คือเราจะเห็นว่ามันเป็นไปตาม cycle เราจะสามารถที่จะแก้ให้มันบีบให้มันเข้ามาใกล้กันขึ้นได้ไหม อันนี้แน่นอนว่าเป็นจุดที่ไม่โอเคนะครับ และเห็นปัญหาอื่นๆ เช่น อันนี้เริ่ม drift ที่จะขึ้นไปแล้ว ค่อยๆ เถิบเถิบเถิบไปแย่ลงในทางส่วนนี้ หรือเป็นอะไรที่มันโดดจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง หรือเป็นอะไรที่เป็นเทรนด์หรืออะไรที่มันขึ้นลงขึ้นลงในส่วนนี้ ซึ่งมันจะเห็นลักษณะ condition ของมัน แล้วเราก็เห็นถึงปัญหาแล้วไปหาสาเหตุของปัญหา เพื่อที่จะหา root cause ส่วนนี้ได้